วันนี้ผมอยากประกาศหนึ่งก้าวเล็กๆ แต่เป็นก้าวที่สำคัญนะครับ ที่เรากำลังจะเดินหน้าบนเส้นทาง ที่จะช่วยพี่น้องประชาชนสามารถ กลับมาทำมาหาเลี้ยงตัวเองกันได้อีกครั้ง
เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีเชิญที่หน้าจอทีวีฮะหลังจากที่เราจะมีการเปิดประเทศหนึ่งพฤศจิกายนมีหลากหลายอุปสรรคมารออยู่แล้วแรงงานต่างด้าวเถื่อนทะลักเข้ามาเรื่องของโควิดที่มีการพัฒนาสายพันธุ์ฮะแต่การเปิดประเทศจริงๆคือการขับเคลื่อนเศรษฐกิจตอนนี้หลายภาคส่วนหลายพิกัดทั่วไทยพร้อมแล้วที่จะมีการเปิดประเทศหนึ่งพฤศจิกายนฮะนับถอยหลังกันสักหน่อยเหลือกี่วันเดี๋ยวดูมุมจอมุมจอด้านล่างเดี๋ยวจะนับถอยหลังถ้าหากนับวันนี้คือยี่สิบเจ็ด
ครับ ฮะ อืม
ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด หนึ่ง
อ่า
ห้าวันพอดีพอดี
ครับ
ค่ะ
นับถอยหลังจากวันนี้ห้าวันเปิดประเทศไทยครับ ไล่เลียงไปที่ไหนก่อนดีเอากรุงเทพก่อนได้ไหมกรุงเทพมหานครฮะสำนักพระราชวังแจ้งเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมเขตพระราชฐานและสถานที่ท่องเที่ยวจุดต่างๆได้เช่นพระบรมมหาราชวังวัดพระแก้วพระราชวังบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ไปชมได้หรือพระราชตำหนักภูพิงราชนิเวศเชียงใหม่ก็ได้เหมือนกันได้วันไหนนะครับหนึ่งพฤศจิกายนการจะเข้าไปแต่ละสถานที่เป็นมาตรฐานสากลฮะในเรื่องของการรักษาระยะห่างเรื่องของ Social Distancing นะครับสแกนล้างมือครบถ้วนเหมือนเดิมกรุงเทพมหานครก็คือท่านผู้ว่าอัศวินขวัญเมือง เตรียมการไว้คุยกันไว้ว่าเวลาเปิดปุ๊บเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวประเทศไทยขนาดไหนกันเชียวเยอะคึกคักแน่นอนอย่างน้อย สามแสน คนต่อเดือนสำหรับกรุงเทพมหานครและภาคส่วนอื่นก็จะมีการขับเคลื่อนไป ไปที่ทางภาคตะวันออกครับชลบุรีพัทยาเดี๋ยวพัทยาเนี่ยเขาจะเอาเทศกาลดนตรีกลับมาอีกทีอะไรนะพัทยา festival เหรอ
Music Festival อะไรเนี่ย
พัทยา Music Festival ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะกลับมาอีกทีและรอบนี้จัดรัวๆสี่สัปดาห์เต็มๆ ห้าถึงหก พฤศจิกายน สิบสอง สิบสาม สิบเก้า ยี่สิบ สามถึงสี่ ธันวาคมอันนี้พัทยา Music เบื้องต้นนะจะมีจัดที่ไหนบ้างชายหาดเมืองพัทยาและจะขยับไปที่จอมเทียนจะขยับข้ามเกาะไปเกาะล้านด้วยและกลับมาที่ลานโพและจะกลับไปที่หาดพัทยาอีกทีหนึ่งนะครับยาวไปยาวไปสำหรับการเริ่มต้นเปิดประเทศนะครับนี่คือความเคลื่อนไหวของพัทยาชลบุรีครับ
อ่า